ครับวันนี้ผมก็จะมาทำคลิปเปิดกล่องนะครับ ของที่สั่งก็เป็นถ่านชาร์จ AA 2 ก้อนนะครับ โดยจะชาร์จโดยไม่ต้องใช้เครื่องชาร์จนะครับ จะใช้ USB Type C ในการชาร์จนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าข้างในจะมีอะไรบ้างนะครับ ผมก็ยังไม่เคยใช้นะครับ เลยสั่งมาดูว่าเป็นยังไงบ้าง ว่าใช้งานได้จริงหรือเปล่า ก็จะมาลักษณะนี้นะครับ ไม่ได้มีสายชาร์จแถมมาให้นะครับ จะเป็นถ่านชาร์จที่ใช้ USB Type C ในการชาร์จนะครับ โดยจะเสียบรูนี้นะครับ 1.5 โวลต์ลิเธียมไอออน เดี๋ยวผมจะลอง test ดูนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ชาร์จทีเพิ่งแกะออกมา แต่จะลองดูกับซาวบอลว่าใช้ได้ไหมนะครับ คือขนาดก็ปกตินะครับกับถ่าน AA ใส่ได้ปกติเหมือนถ่านทั่วไป
ถ้าหากครั้ง
ปกติถ้าไฟอ่อนมันจะมีไฟเตือนตรงนี้นะครับ สีส้มนี่ก็แสดงว่ามีไฟอยู่
ฉันนี้คงงมงายเห็นรักดีเกินไปไม่มีวันจะรู้ ฉันเจ็บครั้งนี้ ฉันมีเธอเป็นดังครูสอนฉันให้เข้าใจ รักเราเป็นเช่นไร ขอบใจจริงๆ
โอเคครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาไปชาร์จดูนะครับว่าเป็นไงบ้าง เดี๋ยวเรามาลองเสียบชาร์จดูนะครับ ว่ามันมีสัญลักษณ์ไฟเตือนอะไรยังไงบ้างนะครับ เป็นไฟสีเขียวกระพริบ อาจจะเป็นเพราะว่าแบตเต็มอยู่นะครับ จริงๆมันควรจะเป็นสีแดง เสียบชาร์จแล้วก็จะมีไฟสีเขียวกระพริบนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเล่นกับซาวเบลแล้วก็ดูว่าเปิดเพลงได้นานแค่ไหนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะลงใน รายละเอียดให้ดูอีกทีนะครับว่า ชาร์จต่อหนึ่งครั้งใช้ได้นานประมาณกี่นาทีนะครับ